หลังต้นไม้เนียนๆด้วยกล้องอินฟราเอ้ยกล้องจับไม่เห็นนะเว้ย
อืม กูได้ต้นนี้แล้ว
มึงมีป่ะมึงมีป่ะ
มีอะไร
มือกูเตรียมลั่นไกอยู่เนี่ยลั่นไกระเบิดอยู่เนี่ย
เห็นให้ครบก่อนค่อยค่อยลุย
มาแล้วมาแล้วมันขึ้นฮอละ
มีคน
สอง
ถ้ากูวิ่งไปแล้วเนี่ย
มาที่ฮอสองคนมาที่ฮอสองคนชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยเร็วๆ X X
ถ้ามันสตาร์ทถ้ามันสตาร์ทเขายิงถ้ามันสตาร์ทเขายิงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
สตาร์ทเลย
เอ้ยเอายังอ่ะ
เอาเลย
เอาเลย
ไปอยู่ไปอยู่
เอาเลยเอาเลยมันสตาร์ทเข้ามาแล้ว
อุ้ย
กูระเบิดเองระเบิดกูเองอะ เรียบร้อยดาบ
เปิดแล้ว
ดาบ
สาม ไหนบอกสองไง
เออ
สามเฉยเลย ก็เห็นสองอะตะเกียเรียบร้อยแล้วไปหมดแล้ว
ไอ้พี่
รีบไป
ไปดูดิไปดูดิฮอยังอยู่วะ
โอ้ฮออยู่ก็โกงก็ควัน
โอ้อยู่ก็ คงแล้วอ่ะ
<laughs> ลากอย
ฮ
ลาก
อระเบิดปะน่ะ
ไม่รู้ว่าแต่ตะกี้สาม
เบิดไปแล้วเบิดไปแล้ว
ไม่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 เหลือไม่เหลือ
ลูกอะ <laughs> สามลูกอะ
พูดให้กำลังใจมาก
เอาอะไรไปเหลือ โอ้โดมันเลย
รู้เลยมีกู
ไปถัดไปมีอะไรบ้างวะ
ระวังระวังโดนไฟตายนะมึง
มีโดนไฟตายด้วย
เออแบบ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนกระเป๋าก่อนโอ้ยมันมีตู้เซฟมาให้ด้วย โอ้เด็ดเลย ขอบคุณครับ
เอาลูกเซฟเข้าบ้านไง
ขอบคุณครับผม ไป กลับบ้านกันดีกว่า
กูได้อาหาร
เออครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ซากคอนะครับผม เป็นไงบ้างเอ่ย
เดี๋ยวกดอะไรตะเบ้วะ
กดเลยนะ
กดอะไรตะเบ้วะ
นี่ไงกด
เอ้ยยืนไว้ทุกคอเลย กดอะไรนะ
ข้างบน enter ข้างบน enter อะ
มัน enter
บน enter
backslash เหรอ
จัดไป
ไหนวะนี่เหรอ สวัสดีครับ <laughs> ไป เก็บกู้กัน เก็บซากกันไป เก็บซากอารยธรรม เนี่ยเหลือตรงนี้กระบอกนึงขอโทษครับ
โทษครับ
ไปแล้วครับ ทางนี้แหละครับ กลับบ้านแล้วครับ go home
เนี่ย
Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on.